นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะก็ หลังสงกรานต์นะครับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดมานะครับขึ้นเหนือล่องใต้อีสาน ตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยนะครับเดินทางไกลมาดูกันนะครับ ก็ มาเช็คกันบ้างได้นะครับนี่ อันนี้เป็น อันนี้ผมทำความสะอาดเป็นให้แล้วนะครับก็คือ เอ่อผ้าเบรกหมดนะฮะเพราะว่า ฝุ่น เป็นน้ำล้างดำนะมาดูอันนี้
อันนี้กินเนื้อพระเบรก
อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้นะครับก็ในส่วนนี้จะเป็นผ้าเบรกหมด โอ้โห แบบนี้เลยนะครับก็คือหมดคือคือ คือหมดสุดๆอ่ะ นะครับ ก็ ระวังกันหน่อยนะ อันนี้จะเป็นฝุ่นผ้าเบรกนะครับ นะยังไงเพื่อนๆก็ มาเช็คกันก่อนนะถ้าไม่งั้นน่ะมันก็จะเหมือนคันนี้นะครับซึ่งมันจะมีความเสียหายตามมานั่นก็คือ อ่าดัมเบรกหลังนะครับ ถูกกัดกินไปหมดแล้วนะครับ เนี่ย มาดูอันนี้ชัดเจนกว่าโอ้โหยับ เพื่อนๆเห็นรอยเส้นไหม มันเกิดจากเหล็กถูเหล็กนะครับเห็นไหมปกติมันจะต้องเรียบนะครับอันนี้เป็นเส้นแบบนี้คือ น่าจะประมาณสามสี่มิล ถ้าเกิดจะเกียร์พ้นไหมเนี่ย
ลองดูก่อน
ยังพอได้อยู่นะนี่ไงสิบเอ็ดเห็นมันได้ป่ะ นะครับเนี่ยมันเป็นเส้นลึกแบบนี้นะครับแต่เราก็มีเครื่องเจียจานให้นะครับเดี๋ยวเราจะจะกลึงจะเจียใหม่ให้มัน เรียบนะครับ อ่าอย่างนี้เห็นไหม แต่ข้างนี้ก็ยังดีกว่าข้างนู้นนะครับข้างนี้ก็คือยังเป็นเพิ่งเป็นรอยนะฮะ นิดหน่อยนะครับ แต่ข้างนู้นน่ะเรียบร้อยเหล็กเต็มเหล็กเลยนะครับ นะก็อยากให้เพื่อนๆนะใส่ใจในเรื่องของช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ ใส่ใจในเรื่องของช่วงล่างกันนิดนึง อย่าปล่อยให้มันจนหมดนะครับ อย่าปล่อยให้มันจนหมด นี่ฝุ่น ครับ นะอย่าปล่อยให้มันจนหมดเลยนะครับมาตรวจเช็คก่อนนะครับถ้าเป็นอาการนี้เสียเยอะนะครับ เสียเสียเจียจานเสียอะไรไม่เท่าไหร่แต่ความที่มันเกิดขึ้นคือ จานผ้าเบรกมันจะไอไอตัวดัมเบรกมันจะบางลงนะครับเหล็กที่เจียเมื่อสักครู่นะมันจะบางลงนะฮะพอบางลงเกิดตัวเกิด การบิดตัวง่ายอีกนะครับ หมดไวเสียตังค์ซื้อซื้อดัมเบรกใหม่นะครับ อ่ะก็เป็น เคสนะครับ อีกหนึ่งเคสนะฮะที่อยากให้ตรวจเช็คช่วงล่างกันนะครับ มาที่ร้านนะครับ มาที่ร้านตรวจเช็คช่วงล่างให้ฟรีนะครับ เนี่ยที่เปิดอย่างเงี้ยนะครับ เราเปิดฟรีนะครับ เราแบบเช็คให้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังค์นะ นะครับ แล้วทีนี้ก็ เอ่อจะล้างบงล้างเบรกอะไรก็ว่านไปนะฮะ คือถ้าเปิดมาแล้วเจอแบบนี้เนี่ย หมดเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมเจียจานเบรกแบบนี้เลย อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเกียร์จนหมดร่องนะฮะ ไม่งั้นไอตัวร่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกินผ้าเบรกนะครับ มันก็ไม่จบอยู่ดีฮะ เราต้องต้องเกียร์ให้หมดร่องเลยนะครับ ต้องให้มันเรียบนะฮะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับกับ เอ็น เอ Shop ดูแลช่วงล่างของคุณนะครับ สวัสดีครับ